ค่ะจากหน้าไพ่นะคะนี่ก็จะมีเป็นดินนะคะพฤษภกันย์มังกรนะน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะลมเมถุนตุลกุมนะแล้วก็ไฟเมษสิงห์ธนูนะนี่ก็คือ ครบ 12 ราศีนะเด่นเด่นไม่มีราศีใหญ่นะนี่จะเป็น minor ไพ่ minor หมดเลยนะ Judgment ก็เป็นไพ่ เรียกว่าจบไปแล้วนะ Judgment คือคำตัดสินหรือจบนะจะคล้ายๆ Justice นะแต่เป็นไพ่พวกเวรกรรมวิบากกรรมนะ ก็คุณยังมีอิทธิพลต่อ ใจเขานะยังนึกถึงอยู่นะ Queen of Cup นะแล้วก็10ไม้นะหนักอกหนักใจหรือรู้สึกเยอะอยู่นะเวลานึกถึงนะแต่ว่าเป็นอะไรที่จบกันไปแล้วนะจบจากกันไปแล้วนะเรียกว่าเคยเจอกันเป็นวิบากกรรมมาชดใช้กรรม เจอแล้วก็จบไปแล้ว แต่ว่ายังนึกถึงอยู่นะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่หนักเหนื่อยนะต้องพยายามมากนะแต่ว่าคุณก็ยังนึกถึงคุณอยู่นะ Page of Swords นะครับอาจจะ อันนี้คือเป็นเด็กกว่านะแล้วก็นิสัยพวกดื้อดึงขี้หึงปากร้อนใจเสียมุทะลุนะ เป็นลักษณะของ อาจจะสอดส่องคุณอยู่นะถ้าเป็นพวกโซเชียลนะเพราะ8ไม้ขยายด้วย8ไม้คือการติดต่อสื่อสารแชทแอปออนไลน์อะไรพวกนี้ได้นะก็เป็นโซเชียลได้นะเขาอาจจะแอบสอดส่องคุณอยู่ระยะไกลนะก็คือจบไปแล้วแต่ยังแอบดูอยู่นะ แอบดูชีวิตแล้วก็ยังมีความรู้สึกคิดถึงหรือเสียดายนะคะ5ถ้วยนะคะ ก็อยากคุยอยากติดต่ออยู่นะแต่ว่ามันเหมือนกับว่านะตอนนี้คือได้แค่ส่องนะอยู่ห่างๆกันนะคะ แต่8ไม้ขึ้นมานี่คือ เป็นถ้าไม่ใช่เกี่ยวกับโซเชียลนะปกติใบนี้จะหมายถึงการติดต่อสื่อสารมาอย่างไวก็คือ8วัน8สัปดาห์นะไม่เกิน2เดือนนะคะHanged Man นะคิดทบทวนพักความสัมพันธ์อยู่นี้ไม่ได้ตื่นรู้นะคะถ้าตื่นรู้ต้องจับหัวนะ Hanged Man ก็คือยังนึกถึงอยู่นะ ยังไม่ได้ลืมนะเพราะว่า Queen of Cups ก็มีอิทธิพลอยู่แล้วถ้า Hanged Man ขึ้นมาก็คือยังนึกถึงอยู่ยังไม่ได้ลืมไปเลยซะทีเดียวนะยังอยู่ในหัวนะตีลังกาคิดเลยนะส่วน Queen of Pentacles นะก็ยัง รู้นะว่าคุณยังมั่นคงและรออยู่เลยนะแต่ว่าเขาไม่ได้กลับไปแล้วไงนะคะสองไม้นี่คืออนาคตนะกำลังเขาเป็นคนไกลนะตอนนี้อาจจะอยู่ต่างแดนคนละซีกโลกนะสองไม้นี่คือไฟกันอยู่นะถ้าเป็นสำรับนี้นะคะแต่ว่าถ้าเป็น สำรับอื่นก็คือเหมือนมีสองทางให้ต้องเลือกหรือเป็นเส้นขนานกันไปแล้วนะคะแต่ว่าอันนี้ก็คือเรียกว่า เป็นลักษณะของ มีการ ที่เรียกว่าอยู่คนละซีกโลกค่ะอาจจะกำลังคิดตัดสินใจอะไรอยู่นะก็ ยังความหมายหนึ่งอยู่นะสองไม้ยังอาจจะมีการเกี่ยวข้องกันในอนาคตได้ก็ยัง รู้สึกรักอยู่นะสองถ้วยนี่ยังมีบางครั้งก็คือยังรู้สึกรักอยู่เป็นคู่รักอยู่ค่ะ Page of Pentacles ก็ยัง มีความหวังดีหรือจริงใจปรารถนาดีอยู่นะว่าอนาคตขอให้คุณได้พบเจอแต่อะไรดีๆหรือว่าสิ่งที่คุณทำขอให้คุณสำเร็จนะแต่ว่ามี5ดาบอยู่คือเขารู้สึกเหมือน เรียกว่าถอดใจยอมแพ้ถอยไปแล้วนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาอาจจะหนักเหนื่อยเลยทั้ง10ไม้แล้วก็5ดาบนะ5ดาบมีปากเสียงทะเลาะหรือว่ามีความขัดแย้งกันที่ทำให้เขา ยัง ติดอยู่ในใจหรือยังแอบโกรธอยู่ก็ได้นะแต่จริงๆตอนนี้น่าจะ ลืมน่าจะไม่ได้โกรธแล้วแต่มี5ดาบนี้น่าจะหมายถึงว่ายอมแพ้ไปแล้วนะในความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่า หยุดพักกันไปเพราะมันมี judgment ที่มามันคือจบนะ Hangman ก็คือแค่ยังนึกถึงนะแล้วนี้ก็เป็นไพ่สอดส่องเท่านั้นเองนะนี่ก็ดันมี5ดาบนะ5ดาบคือมันออกมามันไม่ค่อยโอเคนะถึงแม้ว่าจะมี2ถ้วยกับ Page of Pentacles นะพอมี5ดาบก็เหมือนกับว่าเขายอมแพ้ในความสัมพันธ์นี้ไปแล้วนะแต่ว่าเขายัง มีความหวังดีปรารถนาดีจริงใจกับคุณอยู่นะคะก็เรียกว่ายังนึกถึงอยู่ถึงแม้จบไปแล้วนะคะก็ รวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ